สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพบกับ ตลอดเที่ยวครับกับ
อันนี้ต้องเดินข้ามตรงนี้
สวนคุณตา แต่นี่คือเป็นสวนยายน้อยครับ จะพาไปดู ต้นน้ำของบ้านนาหมูม่นครับ
กลุ่มอะไรอ่ะ
อะไรบ้าง
อ๋อมือ
ระหว่างทางเดินก็จะเจอ
โอ้
ความงดงามของ
ธรรมชาติ
ธรรมชาตินะครับ อันนี้คือต้นต้นอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
อ่าไปเสิร์ช Google เอานะฮะ
อะไรไม่รู้
เอ่อน่าจะเป็นต้นต้นโอ้โหใหญ่ใหญ่มากเลยครับน่าจะหลายอายุคนแล้ว
โอ้ใหญ่มากเลยอ่ะ
ก่อนอื่นต้องขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใน ละแวกนี้ครับขออนุญาตถ่ายทำนะครับ
เก่าสมัยก่อน
อันนี้จะเป็นท่อครับ สำหรับ ใช้ในการทำนาของแต่ละ แต่ละเจ้าของนานะครับ สังเกตว่ามันจะมาหลายสายนะครับ มีทางข้างล่างตรงนี้เราอยู่ข้างบนครับ ตรงที่เป็นจุดพักน้ำที่จะเอาไป ใส่ตรงที่นาตัวเองครับ เอาไว้ทำนาหน้าแล้ง
ให้รักเขาติดของแมันบอก
เนี่ยนี่จะเป็นแท้งนะครับ
ไปข้างหน้า
ตอนนี้ถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ตามท่อ พี วี ซี สีฟ้าไปครับ
อันนี้หลงน้ำมัน
รับรองไม่หลงแน่นอน
น้ำประปามันอยู่มันอยู่ พอลึกอย่างนี้ให้
ท่อเหล็กนี่เป็นของประปานะครับ นู่นครับอยู่ไกลๆเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับปึ๊บเนี่ยตรงนี้ครับท่อ ของประปา ก็จะมีเจ้าที่ประปาหมู่บ้านดูแลอยู่นะครับ สังเกตว่าลำธารมันจะค่อนข้างใสนะครับ
การเรื่อง
ใสมากครับเพราะมันเป็นต้นน้ำ
ลงมาเป็นไข้ ป่าก็ต้องเดิน
ที่ใช้สำหรับสองหมู่บ้านครับ อ่าอาจจะเป็นสามหมู่บ้านนิดหน่อย อ่าผมจะพาไปดูครับแต่มันจะทุลักทุเลหน่อยนะ
เลยเป็นบอก อ๋อตายก็นั่นเลยบอก
เออ
อ๋อมันเป็นตาไม่ตาย
ถึงที่ไม่ได้มีไฟไม่ได้มีไฟ
ผมจะข้ามไปได้ไหมครับ
ได้ไหม ก็ได้เอามือมาข้าม อันนั้นก็มันไฟวะ ต้องอันนี้ไปยึดไฟ ได้น้ำประปากันนี่เลยหกหกนี่เลย เฮ็ดที่ย่างก็ใช้ น้ำประปาที่เขาใช้เขากิน
ใสมากครับ เรียกว่าไม่ต้อง
อ๋อเนี่ยเหรอเนี่ยอย่างนี้เลยนะไปอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้ไม่ใช่ของเราของเรา
เออนั่นนั่นแหละแต่ไม่ถึงว่าไปก็ไปอย่างนี้เลยที่ยาที่อยู่แค่นี้เลย
ก็ลอดไปแล้วก็เขาก็ไปตรงเอาอยู่ข้างล่างคนเดียว
แต่ถ้านี่ตันก็คือจบเลยไปบ่ได้เนี่ยมาเนี่ยตัวเนี้ย
นะไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอยู่ใต้ท้องของเขาเนี่ยถ้าตันก็คือจบ
ไม่อันนี้เมี่ยงหมูไฟนะเขาเสี้ยมใส่กันนะคุณบอก
อ๋อ
เมี่ยงหมูไฟเข้ามาเนี่ยแต่ถ้าปลาป่านะคืออยู่ข้างล่างท่านไหนบนทุกหกท่านไหน
นี่แหละพวกที่เขาเห็นนี่ได้นะตอนเนี้ย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เออเออเออได้แหละ
หลุมเนี่ยหลุมเนี่ยเป็นของประปาเนี่ย
เออ
คือมันต้อง
ก็น้ำขี้เฮียนี่ไปไง
<laughs> แล้วก็ไปกองกันอีกที เสียดายครับ อาจจะไม่ไปไปดูนะครับเพราะว่ามันรกครับ ฟังเสียงน้ำไหลนะฮะ
ได้เอามีดมา
สดชื่นครับ นี่คือต้นน้ำนะครับ
อืม
หรือยังไม่ถึงนะครับ
ต้นแท้อยู่เห็นคุณบ่
ไหนอันไหน
ในเนี่ยเหรอครับ
ต้นน้ำอ่ะ
ก็มีทุกที่อ่ะแถวเนี้ยต้นน้ำมัน
อ๋อมันพูดไปเลย
ทุกที่
อือหือ
ดูที่เนี่ยเขาบอกมีดมา
แล้วทอแล้วทอที่สูงสุดที่เขาพูดได้นะทอเนี่ย
เอาก็ของเฮ้ย
เขาเห่า
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอ่างอ่ะ
โอ้
อื้อหือ
ไม่อ่างอยู่ตรงเนี้ย
ต้องต้องไปทางนู้น
ต้องเอามีดมาต้องมาหางก่อนเนี่ยนู่นอ่างอยู่นู่น
อ้อมไปทางนู้นได้ไหมครับ
ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ได้
อืม
ขึ้นทางนู้นก็ได้ เราสามารถขาไปเที่ยวนี้เลย
โอ้โห ระมัดระวังหน่อยนะฮะเพราะว่ามัน
ก็มีดมาเนี่ย
อืมมันเป็นชั้นหินต่อกันไหมเลยนี่มันลงมาต่อมาตั้งนำดันบ่
น้ำดันบ่มี
รู้สึกว่าจะเป็นหินก้อนใหญ่ครับที่
น้ำดันก็ไหลอยู่ นิดหน่อย ถ้าน้ำขึ้นขึ้นมันถึงน้ำดัน
ซ้อนซ้อนทับทับกันมา น้ำก็จะไหลตามซอกหินลงมานะครับ
โอ้ เขาเอาอยู่นี่
เออ
มันจะเป็นหลุม อืม
โอ้ยข้างในไม่ใช่ไหมก็ไหนจะเป็นไหนฮะ
โอ้ เออได้ยินเสียงชัดเลย
เป็นชั้นหิน
ต้องเอามีดมาหางว่าได้เอามีดมา
อ่าถูกครับ ขอบคุณที่ มีน้ำให้เรากินครับ สังเกตว่า
โอ้ที่ตามมาแต่ละอย่างนะอย่าอื้อ
อืม
ว่า
สังเกตว่าข้างในจะเป็น
ที่ย่ามันอัดมันอัดเหม็นดีมันบ่
เออ
นะครับ น้ำไหลมาจากซอกหินนะครับ
เขาแค่จะไหนบ่ให้มันที่อัดได้วะ เขาอีแค่จะไหนบ่ให้มันอัดพวกเราได้วะ
ต้องปล่อยธรรมชาตินะ
ต้องมีตะแกรง
เอาตะแกรงได้บ่
ตะแกรงเหล็ก
โอเค
ตะแกรงเล็กได้บ่
ก็มีตะแกรงอยู่
นะครับน้ำก็จะใสๆหน่อย เสียดายอยากดำไปดูฮะ
ยัง
ต้องเอามีดมาห้าง
แต่โทรศัพท์กันน้ำได้นิดหน่อย
นะ
อ๋อของเขาอย่างนี้
นี่นี่เอาไม้ตัดไว้นี่นี่
เออเออ เออ นี่แหละค่ะถ้าตัวเมื่อไหร่ที่ฝนมันตกเฮงแล้วพอตาว่าที่ย่ามันดัดคือปิดเฮงดีมันบอก
ทางนี้นะครับถ้าเป็น
เนี่ยเขาก็ลองเอาชุดนี้สิ
เดี๋ยวหน้าฝนก็น่าจะมีน้ำไหลบริเวณตรงนี้นะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าแล้ง
เออ เออถ้างั้นถ้าคิดออกแล้วว่าได้เฮสไลนะของหินนี้นะ
อืม
เขาเขาใช้แผ่นแผ่นปูนเนอกแผ่นหนึ่งเอาจากสี่สิบคูณสี่สิบเซนก็พอแล้วก็เอาไอ้โครงเหล็กเสื่อมออมไว้แล้วเอาตังไว้เลยเราป้าโหให้เขาจุไว้ทางไหนฮะ
อืม
อันนี้คือทางที่เรา
บ่ให้บ่ให้ขี้ดินมันเข้าไปได้เออบ่ให้ขี้หญ้ามันติดได้นะ
เดินมาเมื่อสักครู่นะครับก็
อืม
ถามว่าลำบากไหมครับไม่ลำบากครับสำหรับผู้ชายแต่ผู้หญิงอาจจะลำบากหน่อย
โอ้เหตุการณ์ได้ไล่สันได้อยู่ได้อยู่ คิดออกแล้วมันอีบ่ได้มาซ่อมบ่อยๆหน้าคนไง
เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นกรงเลย
อ่าใช่เอาเอาเอาแผ่นปูนวางเอาข้างล่างเป็นแผ่นปูนก่อนแล้วก็เอา
วางไว้
โอเคครับเรามาเจอ
กรงเสื้อไว้ครอบมันไว้เลยเราเอาเอาคอนี่เสื้อเข้าไปข้างในกรงฮะ
ตาน้ำของจริงครับแต่อยู่ข้างในนะครับ
เอาก้อนหินก็ได้ มันก้อนหินหาเขาห้าก้อนหินมาวาง
ไม่ได้ผุดออกมาจากดินครับ
อืม
เก็บเป็นแก้วาง
ก็คือบริเวณนี้
อ่าเอาเป็นกรงขอบไว้แล้วมันนี่แบบนี้ก็ซัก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 ขอบไว้ให้เบิด
โอเคครับ งั้นคลิปนี้พอเท่านี้ก่อนครับ
มันก็ก่อคือว่า
สวัสดีครับ
อืม
ก่อน้ำน้ำมันอยู่
โอ้